ในบริบทมันสวนด้วยแต่ว่าเราต้องดูกันว่า
ลงมาอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ขึ้นไปถึง 79.7 นะครับ
ต่อให้สวนนะครับ แต่ว่าในเนื้อหาของ volume ที่มันอยู่ในเนี้ยเราจะอ่านออกแล้วว่ามันมีการพักตัวมันไม่ได้ย่อลงมาแล้วไปต่อเลยนะ ตรงนี้มันพักก่อนแล้วค่อยไป แสดงว่าแรง B มันไม่ได้ลดลง get ปะ get ความหมายไหมแรง B มันไม่ได้ลดลงเนาะเข้าใจที่ผมสื่อไหมมันมีแรง B ตรงนี้ใช่ไหมครับ เด้งขึ้นมามากกว่าที่เคย sideway ถูกไหมครับ แล้วมันพักตัวผมบอกว่าแรง S แรง B เท่ากัน
เข้าไปเลยทักไปเลยครับเดี๋ยวผมดึงเข้าให้ครับใครสนใจเข้าไปไม่มีคชจอะไรครับไม่มีคชจอะไรนะครับ
ถูกไหม แล้วมันก็ไปต่อเลยแสดงว่ามันไม่ได้มีแรง B ลดลงถูกไหม ถ้ามันมีการพักตัวเราย่อลงมารับตรงนี้แล้วไปต่อโอเคว่ากันอีกเรื่องหนึ่งถูกป่ะ
เขาจะเล่นกันประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองเขาก็เล่นกันแล้วนะครับ เมื่อกี้เราได้จาก 75 78 เมื่อกี้ขึ้นไป 79จุด
นี่แสดงว่าแรง B จากตรงนี้มันไม่ได้มีการลดหย่อนลงไปเลยเพราะมัน ยังต้านกับแรง S
ทำไมมันไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวนะดูให้นะครับ79
จนกลายเป็นว่าแรง B มันชนะถูกไหมครับ get เนาะ ไม้ confirm ก็ TP เนาะ ไม้ confirm ก็ TP นะครับ โอเคนะครับ จะลงมารับตรงนี้อีกหรือเปล่าแต่ไม่อยากบอกแล้วนะตรงนี้มันจะเสี่ยงแล้วนะครับพี่ที่ไม่รู้เทคนิคเดี๋ยวจะพลาดนะครับ คอยดูบริบทมันละกันเนาะถ้ามันมารับที่ supply ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าเด้งมาจาก supply นะครับ ผมกำลัง sell ว่ากันไปนะครับตามเทคนิคอันนี้คือให้เกียรติกันผมไม่ได้บอกว่าเทคนิคผมดีที่สุดนะครับเพราะว่าในแต่ละจุดก็มีคนทำกำไรได้เหมือนกันนะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าทำซ้ำได้แค่ไหนยืนระยะได้แค่ไหนนั่นแหละครับคือ win rate มันนะครับ ผมกด sell พร้อมกับ buy ครับ <laughs> เป็นการคุมความเสี่ยงใช่ป่ะ มันคันมือนี่แต่ว่าเราเป็นการคุมความเสี่ยงกด B กับ S พร้อมกันไปเลย <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรวะเสียค่า spread ทีนี้เรามาดู win rate ของมาดูสถิติของ M5 อีกทีหนึ่งนะถ้าเราจะดูกันเป็นการเก็บสถิติไปด้วยกันนะ คือ time frame M5 เนี่ยมันจบเป็น reject นะเกือบก็คือแบบพูดว่ากินฝั่ง S เลยก็ได้เนี่ยสมมติว่าถ้าเราเข้า M5 เราจะ S เราจะ B ตั้งแต่ตรงที่ปิดแท่งสีขาว SL ก็อยู่ใต้แท่งสีขาวใช่ไหมครับลองดูก็ว่า1ต่อ1มันอยู่ตรงไหน นะครับลองมาดูสถิติของ time frame M5 แล้วกันว่ามันจะไปให้เราได้ไหมเนาะ1ต่อ1ของ M5 อยู่บริเวณโอ้มันต้องทะลุ supply ไปด้วยเนาะ มันจะอยู่บริเวณ ขอบ supply บนนี้เลยก็มาลุ้นของ M5 ก็แล้วกันนะครับว่ามันจะไปได้หรือเปล่าเป็นการดูนะครับเป็นการดูว่าเฮ้ยถ้าเข้า M5 แล้วเนี่ยมี win rate จะดีกว่า M1 หรือเปล่า M1 เนี่ยมันเป็นการ มัน reject มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสามารถเข้าได้ก่อนที่ M5 จะปิดแล้วเนี่ยถ้าเรามัวแต่รอ M5 จะได้ไหมเนี่ยเห็นไหมก็เป็นการเรียนหน้างานไปด้วยกันนะครับ อาจจะมีการมารับตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ก็ได้ แต่ถ้ารู้ไปเลยก็ไม่แปลกครับเป็นเทรนขาลง ประเด็นมันอยู่ตรงอะไรรู้ไหมที่มันไม่เคลียร์คือว่าแรง S ตรงนี้ที่ส่งมามันไม่มีโซน มันไม่เป็นมันพอดังนั้นพอมันไม่มีโซนมันมองได้อีกแบบนึงคือว่าแรง B เนี่ยขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็ต้านอยู่กับแรง S จนแรง S มันน้อยลง แรง B เข้ามาได้ทีเนี้ยถ้ามันไม่ได้มีโซนที่ส่งกลับมา มันไม่มีโซนที่ส่งกลับมามันมองได้อีกมุมนึงคือว่าหมดแรง ไปไม่ไหวแล้วก็เทออกไปก่อนเข้าใจป่ะมันไม่ได้โซน S แต่ว่ามันเทออกเองขายเองอ่ะ นะครับก็ปล่อยออกเองมันก็เลยหมดแล้วก็ไหลลงมาแล้วก็กลับมาเติมเนี่ย จุดเนี้ยถ้ามันไม่ได้มาจาก supply ถ้ามันเป็นการมาเติมอ่ะมันจะไปต่อได้ครับมันจะไปต่อได้แล้วก็มาเข้าโซน S ในที่สุด นึกออกไหมเพราะนึกตามทันไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าถ้ามัน ทะลุไปเลยเงี้ยแสดงว่าเขาไม่รับแล้วนะครับไอ้จุดเนี้ยเขาไม่รับแล้วก็มีการ action แค่ตรงนี้แหละไม่ไหวแล้วแล้วก็ปล่อยให้เป็นขาลงไปเลย แต่เราสังเกตจากแรงแท่งเทียนเห็นไหมพยายามอยากจะมีแท่งขาวขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่ะโอ้แต่ก็พยายามจะรูดเหมือนกันดูต่อไปนะครับดูต่อไป ไปทางไหนฉันก็ไปด้วยแค่นั้นเองง่ายๆโอ้มีการ reject เป็นขาฝั่งลงนะครับ เมื่อกี้นี้หลุดไปเนี่ยกลับกันมาครบหรือยังก็ไม่รู้เนาะ <laughs> มีใครเข้ามาวันนี้เป็นวันแรกบ้างครับใครเข้ามาดูไลฟ์นี้เป็นวันแรกบ้างไหมครับ ทำความรู้จักกันไว้ได้เนาะเราก็เป็นอาชีพเดียวกันนะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับที่ผมมาไลฟ์เนี่ยไม่ได้ไลฟ์พาเทรดใดๆเลยให้สมัครโบรกต่อ IB แล้วมาเทรดรัวๆจะ TP ไม่ TP ว่ากันอีกทีผมเอาเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนเงี้ยไม่ใช่เลยนะ ผมมาแชร์นะครับผมมาแชร์ความรู้นะครับเรื่องของการเทรดเนื้อหาจริงๆแรงแท่งเทียนอ่านยังไงนะครับพฤติกรรมรายใหญ่ดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นการแชร์นะครับทีนี้เนี่ยนะครับพอมันเข้าโซนเทรดเราก็ว่ากันไปตามหน้างานนะครับเพราะว่าผมจะยืนระยะอยู่ประมาณ3ชั่วโมงนะครับก่อนแรกเริ่มเนี่ยหวังแค่ชั่วโมงเดียวนะครับเอาไปเอามามันก็อยู่ยาวแล้วเนาะเพราะมีเพื่อนที่เข้าเพื่อนพี่ที่เข้ามามาสนิทกันมากขึ้นและเข้ามาอยากรู้เทคนิคที่ผมใช้ก็เริ่มมีการ มาเรียนกันใช่ไหมครับผมก็จะพาเทรดไปด้วยหมายไม่ใช่พาเทรดก็ไลฟ์สดแล้วก็ประคองกันไปด้วยจะได้รู้ว่าหน้างานเป็นอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมสอดคล้องกับสิ่งที่เรียนไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วพี่ที่เข้ามาใหม่ผมก็คือแชร์เนี่ยที่ผมแชร์ให้ผมบอกเลยว่าไม่มีใครแชร์หรือว่าไม่มีใครสอนแบบผมแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่ผมแชร์ได้สิ่งที่มันตรงสมเหตุสมผลซึ่งมันยังเบากว่าในเทคนิคที่ใช้นะครับถ้าใครรู้สึกว่าแค่เราอยู่กับหลักการหลักเหตุหลักผลก็รู้สึกว่าฉลาดขึ้นแล้วเงี้ยคือมันมีอะไรมากกว่านั้นมันเป็นเรื่องของประสบการณ์เรื่องของสถิติเรื่องของ win rate ในท่าเทรดนึกออกไหมครับแต่สิ่งที่ผมแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างแล้วก็โซนนั่นแหละทำให้พี่เก่งขึ้นแล้ว ทำให้เก่งขึ้นแน่นอนนะครับคือหลักๆมีแค่โครงสร้างกับโซนนะครับ อ่ะ อยากจะชี้แจงนะครับว่าไม่ใช่ไลฟ์พาเทรดนะครับหวังเข้ามาแล้ว B ตรงไหนครับ S ตรงไหนครับไม่ใช่ผมเข้าเลย S เลยตรงนี้เลยไม่ใช่ผมนะไม่ได้พาเทรดแบบนั้นนะครับผมจะสอนเป็นไปตามหลักการถึงว่าเข้าท่าเทรดแล้วคุณไม่ได้กดเทรดเนี่ยคุณไม่ต้องเสียดายเพราะคุณได้ความรู้จากท่านั้นไปว่าผมบอกแล้วว่าเข้าแบบไหนแบบไหนเนี่ยมันเป็นการแกะได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าไม้นี้คุณไม่ได้เข้าใช่ไหมสิ่งที่คุณได้ความรู้ไปมันมีค่ามากกว่า TP ไม้นี้อีกเพราะว่าคุณสามารถเอาไปทำซ้ำได้สามารถเอาไปใช้ในอนาคตได้ นะครับ ผมเป็นเทรดเดอร์อิสระคนหนึ่งธรรมดาคนหนึ่งที่นั่งพูดอยู่ในบ้านตัวเองแค่นั้นไม่ได้มี partner เป็นโบรกเกอร์จะมีสปอนเซอร์ว่าไลน์นี้ใครเป็นสปอนเซอร์อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ผมนะครับ ไม่มีใครเป็น back ไม่มีอะไรทั้งนั้นอิสระคนคนหนึ่งเทรดได้แล้วอิสระแล้วมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วชีวิตเบาสบายว่างก็มาไลฟ์นี่แหละ นะครับ ขอบคุณพี่โต้งด้วยนะครับขาแชร์เลยขอบคุณนะครับ เข้า B ช่วงไหนได้มั่งครับจริงๆตอนนี้ราคาไม่สวยแล้วนะครับ B มัน TP ไปแล้ว นะครับ แต่ว่าที่ผมทำที่ผมยังลุ้นอยู่คือลุ้นบริเวณตรงเนี้ยนะครับว่าสถิติของ M5 เนี่ยในการเข้า reject ของ M5 เนี่ย มันจะไหวไหม นะครับถ้าเราเข้าตาม M5 คือแท่งขาวแท่งเนี้ยเนาะ TP มันจะอยู่ตรงเนี้ยลองดูว่าไหวไหมนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็น supply ด้วย ใน M1 มันเป็น supply ด้วยมันอาจจะเด้ง supply ก่อนถึง TP ก็ได้แล้วลงต่อ ต้องรอดูอะครับต้องรอดูว่ามันบอกอะไรเรานะครับเราจะไม่มโนไปก่อนนะเพราะว่านี่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในตลาดโลกเราจะไม่คิดไปเองนะครับ เราก็แค่ดูว่ามันมีแท่งขึ้นยาวๆต่อเนื่องชนะฝั่ง S ด้วยหรือเปล่าถ้ามันชนะแสดงว่ามีแรง B มากใช่ไหมเราอาจจะ follow ก็ได้ นะครับหรือไม่เราก็มันมีโซน S ดักอยู่แล้วเราก็ค่อยไปรอในโซน S ขึ้นมาไวๆเลย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ B ใช่ป่ะขึ้นมาไวๆเลยเราจะได้รอ S อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ทัศนคตินะครับเราไม่จำเป็นต้องเข้าทุกขณะที่กราฟเคลื่อนไหวนะครับ เทรดกันมาตลอดเวลาเทรดกันยับเลยผลสุดท้ายเป็นไงกันบ้างเหรอ รวยกันแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมยืนระยะกันแล้วใช่ไหมครับเพราะนั้นมันเทรดบ่อยไม่ได้บ่งบอกว่าเราสำเร็จนะครับเราต้องเทรดในจุดที่มีนัยยะจุดที่คม เพราะนั้นผมถึงสอนไงว่า แรงมันคืออะไรที่ผมพูดบ่อยๆฮั่นแน่ฮั่นแน่นะคือฮั่นแน่จับได้แล้วนี่รายใหญ่ตรงนี้นี่เองอะไรเงี้ยผมก็สอนอยู่ใครรู้จุดเนี่ยคือได้เปรียบมาก นะครับ คุณกุ้งบอกว่าสนใจค่ะทักบ้านเขียวหน่อยต่อเข้าไม่มีเขาไม่มีตะกร้าไอดีตึ๊ดบล็อกเรียบร้อยนะครับมิจจี้แน่นอนนะครับ ผมไม่ทักหาใครทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ได้อยากขายของไม่ได้อยากขายคอร์สอะไรขนาดนั้นนะครับที่แต่ผมมีคอร์สไว้สำหรับไว้รองรับสำหรับพี่ๆที่อยากจะรู้ว่าผมใช้เทคนิคอะไรก็เข้ามาเรียนแล้วผมก็ให้พี่ลงคอร์สได้แค่2499เองนะครับ ราคาแค่นี้เอง นะครับ พี่คุโรโกะเหรอครับ ที่พี่เทรด SMC win rate ประมาณเท่าไหร่ครับ win rate ดีครับ 80-90% นะครับ เพราะว่าผมพูด 100% เดี๋ยวจะน่าเกลียดไป <laughs> เอาประมาณ 80-90% กันแล้วกันนะครับ <laughs> คือวันหนึ่งผมเทรด2ไม้ไง แล้วพอเราจบ2ไม้เราจบมันก็พูดได้ว่า 100% ถูกไหมล่ะ แต่ว่ามันพูดไปไม่ได้แล้วมันก็โดนด่า เอาเป็นว่า win rate ดีนะครับ เชื่อถือได้นะครับ win rate ดีย้อนดูวันก่อนๆก็ได้นะครับ อยู่หน้างานจริงกันมาตลอด4เดือนแล้วที่ผมไลฟ์มานะครับ ผมเทรดมาหลายปีแล้ว แต่ผมเพิ่งจะมาไลฟ์นี่แหละ เพราะช่วงที่ผมออกมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วผมทำบ้านเสร็จก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะทำช่องดีกว่า พอทำช่องปุ๊บเอ๊ะ ทำให้ช่องมีคนติดตามมีเงื่อนไขอะไรบ้าง คือผมก็จะตั้งเป้ากับตัวเองไง มีอะไรบ้างวะทำคลิป ไลฟ์สด หรืออะไรเงี้ยนึกออกปะเอ้ย ไลฟ์สดดีป่ะวะก็ลองไลฟ์ดู เนี่ยก็เป็นแผนที่เราเทรดนั่นแหละ win rate ดี win rate ดีเอางี้ก็แล้วกัน ติดตามกันไปก่อนก็ได้ ผมก็สอนฟรีทุกวันนะ ผมเทรดมา4กี่ปีวะตั้งแต่ โควิดตีซะปี20แล้วกัน ก็ประมาณ5ปีก็แล้วกัน แต่ว่าไปท่องยุทธจักรมาเยอะครับ ท่องยุทธภพมาเยอะครับ ใช้ indicator ต่างๆ นานามากมายหลายรูปแบบมากๆนะครับ จนมาจบที่ SMC ก็ เรียนรู้ SMC 1 ปีเห็นผลเลยนะครับ ก็ยืนระยะอยู่ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตในกรุงเทพจนแบบว่าออกมาอยู่ต่างจังหวัดได้ นะครับ นี่คือพูดคำพูดมันผ่านไปเร็วนะ แต่ว่า ความประทับใจที่มันเกิดขึ้น ความภูมิใจในตัวเองที่มันเกิดขึ้น ความมั่นใจในเทคนิคที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีค่ามากกว่านี้มากๆเลยคือ มันยากมากนะที่คนคนหนึ่งทำงานในกรุงเทพแล้วจะออกมาอยู่ต่างจังหวัดได้โดยที่ไม่ต้องทำงาน นั่นแหละคือ1ปีที่ผมรู้จัก SMC แล้วผมก็ออกมาอยู่ต่างจังหวัด ไม่งั้นผมจะมานั่งไลฟ์สดตรงนี้ได้เหรอ นะครับ เทรดทั้งวันตอนนี้พอร์ตแตกใช่ครับพี่เต้ มันไม่ดีหรอกครับ เทรดน้อยๆแล้วไปตามแผนของเรานะครับ แผนที่ผมให้ไว้นะครับ จบงานง่ายๆ แล้วก็เอากำไรไปกินชาบู จบง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องเทรดทั้งวันหรอกครับ เทรดตามเป้า เรารู้อยู่แล้วว่าเป้าหมายเราเงินล้านแน่นอนปีนี้3ล้านแน่นอนปีนี้ สบายใจมากเลยนะ มันจะไม่รู้สึกกระวนกระวาย มันจะไม่รู้สึกอยากเทรดอะไรขนาดนั้น มันจะแบบ มันชิลอ่ะ แล้วความชิลเนี่ยมันส่งผลต่อการเทรดนะครับ เราเข้ามาในตลาดด้วยความชิลสบายๆ จะเทรดดีมากเลย แต่ถ้าเราแบกความเครียดมา แบกความกดดันมา ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเช่า ค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ย เทรดจะต้องเอากำไรแล้วอ่ะ มันเป็นการบี้เทรดอ่ะ มันจะทำให้เราพลาดไปแล้วไปอีก ลงไปอีก ลงไปอีกนะครับ มีความกดดันเนี่ยสำคัญมากนะครับ เราต้องเทรดใน feel ดีๆนะครับ feel ดีๆ เพราะนั้นเนี่ยเราสร้างได้นะครับ เราไม่ใช่ผู้ถูกกระทำเนาะ จริงๆชีวิตเราเราต้องเลือกเองได้นะครับ เราอย่าไปเล่นบทผู้ถูกกระทำ ไลฟ์ถึงไหนครับวันนี้อ้าวบ่ายโมงแล้วนี่ขอบคุณพี่คุโรโกะนะครับช่วยเตือนผมจะต้องลงละ <laughs> พี่ทิติพรนะครับสอนออนไลน์หรือสอนเป็นคลิปคะ มันเป็นคลิปครับพี่เป็นคลิปวิดีโอพี่สามารถเรียนตามเวลาที่พี่สะดวกได้เลยครับ ว่างตอนไหนก็เรียนตอนนั้นได้เลยครับพี่ ผมมีทั้งเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นคอร์สเรียนเนาะมันเป็นบ้านฟ้ากลุ่มปิดนะครับตัวนั้นเป็นเนื้อหาในคอร์สที่พี่เข้าจะเรียนตอนไหนก็ได้อิสระได้เลยแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มเพื่อนเทรดเป็นกลุ่ม community นะครับเราสามารถปรึกษากันคุยกันแชร์กันเข้า buy ตรงนี้เข้า BOS แล้วนะโครงสร้างถ้าเรายังไม่แม่นมันก็ยังมีกลุ่มเนี้ยที่แบบพี่ๆเขายังไปด้วยกันอยู่ ตรงข้างตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วคะเดี๋ยวก็จะแคปแชร์กันว่าเป็นอย่างนี้แล้วนะเป็นอย่างนี้แล้วนะเห็นไหมมันสบายใจแล้วมันมีความสุขนะในกลุ่มเนี้ยผมบอกเลยว่าน่ารักมากนะครับโดยหัวหน้าบอลเนี่ยน่ารักมากๆนะครับ พี่บอลเนี่ยเขาก็เข้ามาเรียนตั้งแต่ที่สอนสดครั้งแรกนะครับ ที่เกิดขึ้นจากในไลฟ์สดนี่แหละนะครับว่าจัดสอนสดกันก็เป็นอย่างนี้นะครับจนมีคอร์สนี้ขึ้นมานี่แหละ เราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับก่อนหน้านี้จริงๆไอกลุ่มเพื่อนเทรดเนี่ยมันมีอายุแค่เดือนเดียวแต่พออยู่ไปอยู่มามันสนิทกันเนอะแบบว่าพี่ๆเขาก็ขอว่าโค้ชไม่ต้องปิดหรอกกลุ่มนี้อยู่กันไปตลอดเลยเดี๋ยวพี่ดูแลกันเองมันจะประมาณเนี้ยเอาไปเอามากลุ่มนี้ผมก็เลยไม่ได้ลบแล้วก็อยู่ด้วยกันมาโดยแบบสนุกอะคุยกันแบบมันกลายเป็นว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆแชร์กันจริงๆเพราะว่า เราแชร์ไปแล้วเทรดได้ตังค์เนี่ยเราไม่ได้เสีย เราได้ตังค์จากโบรกเกอร์เราได้ตังค์จากตลาดถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเราไม่ใช่ศัตรูกันเราแชร์กันได้ เรารวยไปด้วยกันได้ ถูกไหมฮะ นะครับประมาณนี้นะครับ จริงครับพี่เสกสรรบอกจริงครับ กดดันมากใช่ไหมครับถ้าเราแบกรับอะไรไว้อะเนาะ พี่ฮาฟูเหรอครับบอกว่าต่ออีกนิด <laughs> กินข้าวเยอะๆนะครับได้ครับวันนี้มองไหนครับอ๋อตอนนี้มันอยู่ในโซน B ไปแล้วครับ อยู่ในโซน B ไปแล้วแล้วก็ราคาใกล้ๆจะตัด low แล้วถ้าโครงสร้าง break low มานะครับ break low เห็น swing low ไหมครับเบรกมาตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็น BOS นะครับแล้ว high ก็จะเป็นจุดนี้นะครับทีนี้เราก็มาหากันว่ามี supply อะไรบ้าง นะครับมี supply อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วก็รอมันเด้งเข้ามาแล้วก็ S ไปตามโครงสร้างอีกเห็นไหมครับ มันจะไปตามโครงสร้างครับหลักการแค่นี้เลยพอเรารู้โครงสร้างใช่ไหมครับโครงสร้างเรารู้แล้วว่าเทรนไปทางไหนเราจะ bias ฝั่งไหน ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าจะ bias ฝั่งไหนแล้วเราจะเข้าเทรดจุดไหนล่ะก็คือโซนไงผมถึงบอกว่าหลักๆมีแค่1โครงสร้างครับ2โซนครับ อันนี้รู้ทิศทางแล้วอันนี้รู้จุดเข้าเทรดเห็นไหมครับ แค่รู้2อย่างแบบหลวมๆเลยนะไม่ต้องมาแบบว่าถ้าเทรดยังไงอะไรยังไงนะอันนั้นเป็นเรื่องของการลับคมโซนแข็งแรงเป็นยังไงค่อยเป็นเรื่องของการลับคมเพราะฉะนั้นคุณแค่รู้เรื่องของโครงสร้างแล้วก็โซนคุณก็เทรดคมขึ้นแล้วใครที่เทรดแล้วไม่เคยมี SL ถ้าเทรดตามโซนคุณจะมี SL เป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าเราจะเล่นกันเป็นแผนๆอยู่แล้วนะครับเล่นตามโซน SL มันก็ควรอยู่ใต้โซนอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามันหลุดโซนก็มันควรจะ SL เพราะว่ามันเป็นโซน B ใช่ไหมถ้ามันหลุดโซน B เราก็ควรจะ SL แล้วเราจะปล่อยลากไปเพื่ออะไรถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราค่อยๆมีวินัยมากขึ้นนะครับเราเทรดตามโซนจะดีจะได้เปรียบนะครับ ไปก่อนครับอาจารย์ได้เลยครับได้เลยครับ ปิดกลุ่มไม่ได้ครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไม่รู้จะไปขิงกับใคร <laughs> เช้าวันเราก็มาขิงออเดอร์กันนะ พวกโซน มีโอกาสเข้าได้ทั้งหมดใช่ไหมครับรอแค่จุดกลับตัวใช่ไหมจริงๆโซนมันก็เป็น order block อยู่แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับความหมายก็คือโซนซื้อโซนขายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเฮ้ยแล้วโซนแบบเนี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงล่ะอันนี้เป็นการลับคมไปเรื่อยๆแต่ผมบอกอย่างนี้เลยนะถ้าสมมติว่าพี่ดูโซนเป็นแล้วใช่ไหมครับ เทรดไปเลยทุกโซน win rate ยังดีเลยครับ ยัง win rate ยังเกิน 50% เลยครับผมบอกเลย เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยที่ผมเทรด SMC แล้วผมอยู่ได้อะผมก็เทรดทุกโซนเหมือนกันจนผมมาจับจุดเรื่อยๆว่าเนี่ยที่ผมพูดมันคือตัวผมทั้งนั้นแหละว่าแล้วเราค่อยมาจับจุดอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยไอ้หน้าตาแบบเนี้ยแหกบ่อยเว้ยมันถึงเป็นการเก็บสถิติมาเรื่อยๆไงจนวันเนี้ยผมถึงมีเนื้อหามาแชร์ให้กับพี่ๆได้ ถูกไหมครับถ้าเนื้อหาหรือว่าหลักเหตุหลักผลที่ผมพูดทุกวันมันใช้ไม่ได้ผมจะพูดทุกวันไม่ได้เข้าใจความหมายไหมครับ ผมจะพูดทุกวันไม่ได้เลยถ้าหลักเหตุหลักผลมันไม่ใช่มันจะต้องเพี้ยนไปถูกไหมครับแต่นี่คืออะไรครับสถานการณ์เปลี่ยนไปตลอดเลยแต่สิ่งที่เหมือนเดิมคืออะไรครับหลักการไม่เปลี่ยนแปลงเลย ทำท่าเดิมซ้ำๆเลยอ่ะเพราะนั้นผมบอกว่าเทคนิคที่ดีมันต้องทำซ้ำได้ครับ ความสำเร็จมันต้องทำซ้ำได้ครับถ้ามันทำซ้ำไม่ได้มันเป็นความฟุกครับ พักตัวแล้วนะครับพักตัวอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ แรง S กลับมาจากจุดเนี้ยที่เทมาใช่ไหมครับจากที่เทมาเนาะแล้วก็มันมีแรง B ที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับทำให้สองฝั่งเท่ากันเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึงว่าจะไปทางไหนถ้ามาข้างบนโซน S นี้ดูว่าจะเข้าจะใช้ได้ไหมรอ confirm แล้วกัน S ลงไปก็จะ BOS แต่ถ้าลงมาเลยก็ BOS เลยแค่นั้นนะครับหรือไม่ก็ถ้าโซน S นี้ขึ้นมาปุ๊บโซน S มันแหกใช่ไหมครับ เราก็ไปรอโซนบนอยู่แล้วนี่คือเรารอตั้งแต่หัววันอยู่แล้วไอ้โซนบนเนี่ย โอเคนะพี่ๆเนาะ get แผนนะครับพี่ๆเนาะถ้ามันลงไปนะครับเราก็อัปเดตไปตามโครงสร้างก็แล้วกันแค่นั้นเองผมจะบอกว่ารู้โครงสร้างมองโซนเป็นเห็นอนาคตครับนี่มีแค่สองอย่างนี้แหละรู้ไปแค่นั้นนะครับ เนาะเราก็จะเห็นว่าโครงสร้างมันมาเรื่อยๆเลยเห็นปะ เห็นปะโครงสร้างมันเวลามันเป็นขาขึ้นมันก็ขึ้นไปเนี่ยดูเลยเทรนย่อยเราก็เทรดกันเห็นปะ ทั้งๆที่ยังไม่ break high แต่เราเทรดเทรนย่อยกันได้เห็นไหมเนี่ยโครงสร้างมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับเราเทรดไปตามโครงสร้างยังไงก็ได้เปรียบเห็นไหม เทรดไปตามโครงสร้างยังไงก็ได้เปรียบครับ นะ ตอนนี้ B TP ที่เท่าไหร่ B ตอนนี้ไม่สวยแล้วนะครับ volume ไม่มีแล้วเห็นอยู่เนาะ ถ้า B มัน B ไปแล้วครับ B กันไปแล้ว B ตั้งแต่สัมผัสแรกแล้วเห็นไหมครับ สัมผัสแรก B ไปแล้วนะครับส่วนใครที่ไม่รู้ว่าโซนไหนแข็งแรงโซนไหนไม่แข็งแรงความหมายคือว่าโซนเนี้ยมันแข็งแรงเราบอกอยู่ว่าโซนเนี้ยมันเป็นโซนเกรด A นะครับมีสอนอยู่ในคอร์สก็คือว่าไม่ต้องรอ confirm สามารถเข้าได้ที่ขอบโซนเลยนะครับก็จะ TP ไปแล้วส่วนอีกไม้หนึ่งในการ confirm นะครับอันนี้ ไม้ confirm คือไม้นี้นะครับขยายภาพให้ดูนะครับมีการ confirm ก็คือว่ารอให้มันมีแท่งกลับขึ้นมาว่ามีแรง buy เห็นไหมพอมันปิดแท่งปุ๊บเรากดเลยแล้ว SL ไว้ใต้ไส้เห็นไหมครับไม่ได้ไว้ใต้โซนแล้วเห็นไหมมันคนละท่ากันแล้วเห็นป่ะอันนี้เทรดตามท่าคือเทรดตามโซนแต่อันนี้เทรดตามท่า confirm นะครับปิดแท่งปุ๊บกดเลยแล้วก็ SL ไว้ใต้ไส้แล้วก็ TP 1 ต่อ 1เห็นไหมมันไปจิ้มให้เราแล้วเห็นป่ะถ้าไม้นี้ใครติด spread นะครับก็จะ TP ไม้นี้อยู่ดี จบไปแล้วนะครับจบไปแล้ว อ่ะเข้าใจไหมเอ่ยเข้าใจไหมเอ่ย SMC แบบพี่มีอะไรต้องเรียนบ้างครับที่เป็นพื้นฐานเทรดเป็นพอเลยครับเรียนได้เลยครับ เทรดเป็นใช้ได้เลยครับเพราะผมสอนตั้งแต่แรงแท่งเทียนอยู่แล้ว แค่คุณกดเทรดเป็นก็จบเลยเกิด แท่งเทียนหน้าตาที่เป็นแบบที่ ถ้าเทรดอะก็แค่กด แค่นั้นเลย บางทีมือใหม่จะเริ่มได้ไวกว่าด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนผ้าขาวมาเริ่มต้นโดยจากเทคนิคไปเลยมันจะไม่มีอะไรมาตีถ้าคนแบบบางทีมันเป็นดาบสองคมคือว่าเราเรียนรู้มาเยอะมากเลยแต่เราไม่เคยกรองอะไรออกใช่ไหมเรามีเทคนิคเรารู้หมดทุกอย่างเลยแต่พอมาเรียนเทคนิคล่าสุดแล้วเนี่ยความรู้เก่าๆมันตีกัน เราจะไม่ได้ใช้ท่าเทรดนั้น 100% มันจะมีการตีกันเดี๋ยวถ้าเราทำซ้ำเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นไปนั่นแหละนะครับ win rate RR 1 ต่อ 1ครับเป็นเบื้องต้นนะครับ แล้วที่เหลือถ้ามันตรงเทรนนะ หมายถึงว่าถ้าโครงสร้างเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเทรนขาลงเห็นไหม แต่เราเทรด B มันก็เทรดสั้นๆไงถูกไหมแต่ถ้าเราเทรด S นะครับมันก็จะไปตามโครงสร้างมันก็จะเทรดได้ run RR ได้ผมก็พาย้อนไปอีกอย่างเมื่อวานที่ผมเทรดฝั่ง B เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็ run ได้เห็นไหม 5RR เห็นไหมแต่ว่าเราไม่รู้อนาคตนี่เราก็ปิดที่ high ถูกป่ะเราปิดกำไรที่ high ถ้าผมรู้อนาคตนะว่าจะไปถึงไหนเนาะอย่างที่พี่ๆถามทุกวันนะจะไปถึงไหนขึ้นไปถึงไหนถ้าผมรู้ <laughs> ถ้าผมรู้อ่ะพี่ถ้าผมรู้อ่ะ พี่ว่าผมจะได้กำไรเท่าไหร่ครับ <laughs> ผมถึงบอกว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะไปถึงไหน เราไม่รู้หรอกว่าธนาคารกลางไหนกองทุนไหนที่เขาจะซื้อกี่หลอตเราไม่รู้ สิ่งที่เรารู้คือว่าโครงสร้างเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหมเราก็จะเน้น buy ตามไป ถูกไหมเนี่ยผมได้กี่ RR ครับ ถ้าผมรู้ผมมาเก็บที่ all time high ผมได้37 38 RR เลยนะ ถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ตอบกวนเลยนะว่าพี่ถามมาถึงไหนผมไม่รู้จริงๆนะครับ มันไปถึงไหนแต่ว่ากราฟไปไหนฉันก็ไปด้วย เราก็จะเล่นไปตาม